เปลี่ยนกากบาทในอยู่คันนู้นใหม่ เป็นล็อกแน่นแล้วครับสี่ตัวแล้ว ตัวนี้แน่นแล้ว เป็นล็อกแน่นทั้งสี่ตัวแล้วครับฝั่งตัวหน้าก็เปลี่ยนยกตัวหน้าดูหน่อยนะอย่าเพิ่งจับเดี๋ยว ยกซ้ายยกขวาพอ เปลี่ยนแล้วหมุนหมุนหมุน ไม่หมุนไหนนี่หมุนเพลากลาง ตัวหน้าน่ะเอามือออกบัง พอ เดี๋ยวเดี๋ยวจับไว้จับตรงกลางไว้ โอเคไม่โยกแล้วนะ ตรงนี้ต้องมีแหวนรองเลยนะข้างในมีแหวนรองตัวหนึ่งแล้วก็ตรงนี้จะมีแหวนรองตัวหนึ่งแล้วก็ค่อยใส่น็อตนะตรงนี้นะ แหวนรองเนี่ย มือจับ เนี่ยมันจะมีแหวนรองตรงนี้ตัวหนึ่งเอาทางนี้สวยกว่าจับไว้เดี๋ยว เอาค้อนตีให้เสมอ ถือไว้ ใส่ไปงี้เนาะครับแล้วก็มีแหวนรองตรงนี้ตัวหนึ่งแหวนรอง แล้วค่อยใส่ตัวนี้ พอใส่ตัวนี้เสร็จมันจะมีแหวนรองตัวหนึ่งแล้วค่อยล็อกน็อตครับ แหวนตัวใหญ่อะตรงนี้มีแหวนตัวหนึ่ง เอายิงอันนี้ไป เอา14มา นู่น14บล็อกหงายแบบเดิมอะแบบสูตรเมื่อกี้เมื่อเช้า ยกขึ้นหน่อยยกตรงกลางขึ้น ไม่ใช่มึงยกให้มันเอียงหน่อยนั่นแหละ พอเนี่ยยกตัวนี้ให้มันเอียงหน่อยให้เอียง45องศาไม่เลี้ยวเนี้ย ตัวไหนเมื่อกี้หมุนหมุนอีกทีนึงหมุนหมุน หมุนอีกอีกอีก เอาด้ามไปทางนู้นดันมาดันมาดันมาอีก อีกอีกให้มันได้45องศา มันจะเข้าพอดีของมันเลย อ๋อเดี๋ยวเอาออกก่อน พอ อีกตัวหนึ่ง อีกให้มันได้45องศานะพอ เอายิง เอามือขันอีกทีหนึ่งขันพลาดนู่นเอา14นี่เอานั่นน่ะเอาไอ้14 15น่ะจับ นู่นเจ14 15นะ อันนี้มันไม่ค่อยมีแรงนั่นมีแรง จับไป เอาตัวนั้นแหละ กดมือขวาลงล่างเอา14นี่15กลับข้างกลับเจเลย กด มือขวากดมือขวาไป พอใหม่ แต่เพลงมาอยู่ฝั่งนี้นะมาอยู่ฝั่งนี้ กดมือซ้ายลงมือขวาจับไว้ เอาสลับเจไปทางนู้นแม่นแล้วเอามือขวาดึงขึ้นมือซ้ายกดลง พอ ตรงนี้เลย ไม่ต้องตรงข้าม ต่ำๆหน่อยดิ ใส่มิดก่อนมันไม่เข้า ไม่กลับแจใหม่ดิงั้นได้อยู่ พอ เอาช้าไม่ต้องเหยียบหรอกได้อยู่ พอละ อีกตัวหนึ่ง ใส่ต่ำๆหน่อยนั่นแหละแล้วดึงกดมือขวามือซ้ายกดมือซ้ายลงมือขวาอยู่เฉยๆพอละโอเค เอาโซนิกฉีดปลายมาหน่อยนะฉีดหัวมาหน่อยฉีดข้างนอกอ่ะ เออ ตั้งขึ้นตั้งโซนิกขึ้นเนี่ย พอฉีดในรูหน่อย ในรูนู่นน่ะรูเออตั้งโซนิกขึ้นนี่ไปอยู่ฝั่งนู้นนี่
หมดแล้ว
มึงจะทิ้งทำไมแล้วมันใช้ได้อยู่โอ้
มันหมดเร็วไปทำไมตรง ไปเอาไปมามามาอยู่นี่เลย เออแต่มันมีมันก็ยิ่ง